สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมก่อนที่เฮาสิไปแห่กฐินเขาวัดเฮาก็ต้องเติมพลังก่อนครับ สวัสดีอาจารย์เปียกสวัสดีอาจารย์บูดสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีกำนันครับ กำนันร้อยนะครับ
เมื่อวานนี่ที่แรกก็ว่าจะบ่ได้เป็นดอกกำนันเมื่อวานไปย่างห่าง
เออเป็นหยัง
เขาเจ้าให้บัตรกำนันมา
เออได้อยู่อันนี้เด้อันนี้ปองอยู่อันนี้ปองอยู่
ก็เลยได้เป็นกำนันครับ
ได้รับบทหน้าที่ตีของหน้าเมื่อคืนนี่
ตีของรองเปล่าครับ
ป๊า
ถ่ายคลิปบ่ครับ
ถ่ายคลิปครับ
โอ้ยถ่ายน้ำเรื่องครับเด้อ
เอาตามสบายครับผม
ถ่ายคลิปกันขออนุญาตกันไปเลยครับ
อาหารเช้าอาหารเช้าเอาตามสบาย
ต้มไก่ครับต้มไก่เป็นยังหน่อยครับ
เอาตามสบายเด้อ
เดี๋ยวขออนุญาตฝากช่องไอการแช่น้ำเด้อครับเด้อครับผมครับ
คือเนาะ
ผู้ใดท่านได้ติดตามเพจไว้ครับ
คนติดตาม80,000พุ่น
เพจครับเพจครับบ่เป็นเพจ
เอาตามสบาย
เสียงผู้ใดห้องกากามัน
พ่อโจบอสโจบอสโจเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมผู้ใดเนาะโอ้มีหมอลำมาแล้วครับพี่น้องหมอลำมาแล้วอุ้ยมาแล้วครับพี่น้องนะครับต้นกระถินแล้วก็มาแล้วนะครับ <coughs> ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมครับผมพร้อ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 มสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีอังเปาสวัสดีทุกคนสวัสดีแม่ติ๋มนะครับผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ววันนี้เป็นยังไงคือบอลนี่คือบอลได้นี่
โอ้โก้ไรโก้ไรโก้
อะไรที่แรกว่าจะใส่สีแดงไม่สีแดงเลยบ่ใส่ใส่สีนี่แหละดีแล้วสีแดงมันสีห่อนโพดครับพี่น้องบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับวันนี้ได้บุญน้ำกันครับผมสาธุบุญน้ำกันเด้อพี่น้องสาธุบุญน้ำกันนะครับผมพี่น้องป้าเตรียมความพร้อมครับพี่น้องอันนี้คือประตังขึ้นเนาะโอ้มันหนักครับหนักครับผมอ้าวคือตาแดงผ้ากระตาแดงมาก
นี่มีบุญ
ไม่บุญมันบ่
ได้ใจได้กินได้ยัง
ตัวมาหมายเลยคุณ
โอ้ โอ้ยบุญนี่ยังเลี้ยงต้มมาม่า
บุญกะลาบงัวตัวนะ
เออได้ยินว่าบ้านนี้มีบุญก็เลยมาแต่เช้าจังเด้
บุญน่ะมันลาบงัวบ่ได้มันสิบาปพาก็กินต้มมาม่าต้มหยังไปซั่นตัว
โอ้ยบุญเขาก็ขาหัวขว
ป้าเจ้าคือสิย่างไปฮอดย่างจังเนี่ยไปพุ่น
ฮะย่างไป
เออข่อยขี่รถน้ำข่อยเนาะ
แม่ยี่ดูเกียร์ตัว
ขี่รถน้ำข่อยเนาะ
ขี่น้ำผู้ใดใส่น้ำผู้มีท่านแล้ว
มาแต่เช้าครับพี่น้อง
มาว่าสิไปทำบุญน้ำเพิ่นนี่แหละ
ต่อยอดน้ำเพิ่นแล้ว
ไปต่อยอดน้ำเพิ่น100ทำบุญนะ
สาธุสาธุอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้งให้อาจารย์หลง
ไปหาหมอหรอบ่
หามาแล้ว
ยาเด้อว่า
เจอยา
มันยุบลงหลายตัวแล้วตัวนั้น
เออ
เท่าไหร่โอ้บ่มาสิได้ตัดขาบ่ได้ตัดซ้ำ
เลยบ่ได้ตัดมันว่า
หาแดกดากมันนี่
ว่าสิว่าได้ตัดออกแล้ว
ถ้าแม่นว่าไปดูดออกมันบ่อยู่
แม่นมันยังสิเป็นหนองเป็นอักเสบเป็นหยังเอาเดี๋ยวสิไปทายเบิ่งทั้งพุ่นมาต้น300,000ตัว ครับพี่น้องนะครับผม เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อม พร้อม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 หรือยังแล้วเรื่องของเราพร้อมหรือยังละละลังของเรา เรา พระเอกเข้มนะครับผมพระเอกเข้มคุณใจ ใส่แต่แบ่ง500นี่ละพระเอกเข้ม
เอาตุน25,000
25,000บ่สาธุสาธุป้า นี่ยังล่ะ โอ้คือเปิดเสียงอีสานเนาะคือเปิดสาวหน่อย
เสียงปืนนักแน่ในล่าในพาน หมออุดมคงอยู่ประตูบ่อ
ครับ
เป็นชายนอนลบไหลขาดใจ
เริ่มแล้วครับพี่น้อง ขอเอารถไปน้องขอไปจังหน่อย
ปืนดังก้องอุดมร้องแล่นเขาบังคิดว่าถึงซีเมนอายเป็นคนไล่ก่อคดี
สวัสดีครับบอสสาธุบุญสาธุบุญ สุดยอดเลยครับพี่น้อง สะออนตัวนี้ครับพี่น้อง ชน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  <laughs> เออ น้องน้ำหวาน น้องน้ำหวานคิดดีหรอบ่
คือบอสเต้ยนะตัวนี้ บอสเต้ยนะค่ะมาเต้าหน่อยนั่น
หมอลำมาแล้วครับพี่น้อง ดอกอู ปิดก่อนปิดก่อน มาสายใยมาแล้วสาธุสาธุนะครับผมกด ยอดเลยครับพี่น้องมาจากเห็นแต่ละกล่อง โอ้ยมีแห้งดี
มีแห้งวะเห็นแล้วซื่นอกชื่นใจบ่
เออ ชื่นอกชื่นใจ
ใจโดยเฉพาะเห็นแบ่งสีเทาๆ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สีได้ก็ดีเบิร์ดพี่น้องครับ
พี่น้อง
เอา ป๋า ป๋ามาแปลกมากเลยนะป๋านะ
เห็นแล้วแบบว่า โอ้ยจะอ่อน ที่เรียนคนนี้ ศิลปินดัง อันนี้ก็เป็นใบโพธิ์มีสีสันแหน่จักหน่อย
ครับ
ที่แรกก็ไปหาซื้อไม้มันบอกว่าไม้เบิดว่า
ป๋า
ไป
เนี่ยปวงไม้งามขนาดเนาะ
อีกร้านนึง ต้นนี้ต้นเดียวจังซั่น
เหมาะสมกับตำแหน่งขนาดเจ้า
เกือบบ่ได้ สิได้มาแอดก็เลยก็ได้
เหมาะสมกับเมียผู้ซอยขนาดเลย
ค่ะ ผ่านเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอดเลยครับมื้อนี้
นี่แม่ยี่ปวงแล้วกำลัง
ป๊าดสิบดลกันมาแล้วครับพี่น้อง
ได้เปิ้ลไหม
นับกองให้รู้ยอดเลยเดี๋ยวจะมาร่วมกัน
น้องก็แย่ไปน้ำกัน
นั่นไปนี่มัน โอเคครับพี่น้องครับ
สุดยอดนะครับผม บอสก็ใส่ชุดขาวเลยนะครับวันนี้ สุดยอดเลย
ไอ้เขาสิแห่จากนี่ไปเล่นบ่
งามแหมพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ
เมียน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 
โอเค
สวยมาก
สวยมากเลยครับ
เอ๊ะสวัสดีครับ
เหมาะสมกับตำแหน่ง
แต่ว่าทำเป็นดอกไม้แบบ
นางงาม บาปีมาก
นางงามว่าปีเก่า
นี่ครับพี่น้อง
ผู้ใดมีแท็บ
ต้นของเก่าก็มีแต่ว่ายังว่าเขาเนี่ยเอามา
ผู้ใดมีแท็บ๊
เอะพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับวัดมาตั้งกองบุญน้ำมูแล้ว
ร่วมบุญน้ำกันครับผม
โอ้นี่ของใครนี่
เดี๋ยวก็แห่แล้วนะครับผม
เกิดโคตรเกิดลบที่นี่
สุดยอดมากเลย
อันของศิวดลเด้อ
เห ลือของทีมงานปันปันแล้วก็ของโบวัชระ อีกหลายๆเจ้านะครับอีกหลายๆทีมงานนะครับผม
เอาของข่อยกับว่าเขาเนี่ยเอามา
เอามาแล้วบ่พี่เปาเอามาแล้วบ่
ยัง
เปิ้ลนะ
อยู่บ้านเอฟ
สุดยอดมากเลยนะครับ
พี่น้องเดี๋ยววัดขออนุญาตเสียบกองบุญแป๊บหนึ่งแล้วค่อย
ปอก็ได้ ของปอได้8,000กว่าบาทนี่ล่ะ
บ่
อนุโมทนาบุญด้วยนะ
แม่น ไอ้สัวของปอได้8,000กว่าบาทได้ขนาดตั้งเมื่อคืนนี่
จ้ะ โอ้เลิศเลิศ
พ่อเราพี่น้องพ่อเศร้าโอนมาหาพ่อเจ้าก็บ่มีหม่องไปกดเอาล่ะ
มา <laughs>
คือกัน
จังสันกวาเนาะ
อันนี้อันเอื้อยนั่นเราโอนมา
เอาลองถามไอ้โจเบิ่งตัวว่า
โทรศัพท์ผู้ใด
ขึ้น
ไว้นี่ล่ะ
มีเงินโจบ่
ก็เจ้าสิเฮ็ดบุญน้ำข่อย
ก็รู้อยู่เพิ่นให้เพิ่นโอน
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง
ไม่เราโอน
ครับผม
แต่ว่าอันนี้เสียเก้าเสียขาพี่น้องเด้อ
เขตอยู่แต่ฉันปัดขึ้นเบิดเลยผู้ใดเป็นเก้า
ปัด บ่ได้เป็นเก้าก็ปัดเป็นขวด
ครับ เอาบัญชีไอไว้เลยครับเดี๋ยวไอกำลังอันอยากกับอันต้นกฐินอยู่ ครับ670 12974 33 04 เดินทางมา
ห้องบุญกฐินครับ
วันนี้เราต้องสวยต้องหล่อด้วยนะคะ บ่แม่นว่า กองกฐินงามซื่อๆเด้ ศิลปินก็มี
ป๊าดสุดยอดมากเลยนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ
ต้นเงินต้นทองครับพี่น้องเอ้ยมาเลยพี่น้องมาต่อยอดน้ำกันสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน อยู่เฮียงกันพี่น้องเลย
สองคนร่วมกันว่า200กว่า
ด่วนเลยด่วนเลย
อายุดิ
9 โมงเช้าแล้วเอานับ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 
แน่
พี่มดทำกุญแจร่วงนะไม่ได้
โอ้ย
นับเงินหวะ
พี่มดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้กำลังนับรวมยอดนะครับผม
ของวัดยอด 13,500
โอ้
บริกรเรียกก่อนมาเดี๋ยวจะเป็นเดี๋ยว
เอาบ่นับเสียไม่หยัง
อืม โอ้ เร็วเร็วเร็ว เขียนไว้เลยสิวดล เจอ
ไลน์ไลน์ไลน์นี่มาถ่ายอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้นี่ถ่ายรูปภาพนิ่งไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สุดยอดมากเลยครับ
พี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศช่วงแห่
น้องสุขสายใย
จ้า ยับไปให้มันเต็มเต็มเต็มอันนั้นก็ได้ให้มันถ่ายข้างใน
ต้นเงินเจ้าของเอง
จ้า
ต้นเงินแฟนคลับ FC นำ
ค่ะ
บ้านฮักบ่นี่เนาะ
ยอดมากเลยครับ
ยับไปอีกยับไปถ่ายให้มันได้ไกลๆไหม
อ่า
ภาพนิ่งนะได้บ่
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับผม พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนนะครับผมสาธุบุญสาธุบุญร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมร่ำรวยทุกคนนะครับ
เนื่องจากว่าสรุปยอด